แบมแบมโผล่คอมเมนต์แซวทายาทช่องสามสนิทขนาดนี้เล่นละครสักเรื่องไหม ต้องบอกเลยว่าถ้าใครที่ติดตามแบมแบม GOT เซเว่น หรือกันพิมุกภูวกุล จะรู้ว่าเจ้าตัวนั้นชอบสรรหาของอร่อยๆกิน และยิ่งกลับประเทศไทยแบมแบมก็จะขอพิกัดร้านอร่อยๆไปกิน ยิ่งเป็นร้านริมทาง แบมแบมจะชอบมากเป็นพิเศษ เพราะอร่อยนัวถูกใจเจ้าตัวแบบสุดๆนอกจากนี้แบมแบมยังชื่นชอบการดูคลิปพากินของคู่รักช่องสาม อย่างตู่ปิยวดีกับมาวินสุดๆอีกด้วย ล่าสุดมาวินได้ออกมาโพสต์คลิปพาภรรยาไปกินหอย และเมนูซีฟู้ดต่างๆ พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า กินหอยนางรมต้องมีหอมด้วยนะครับ หลังจากนั้นแบมแบมก็ได้โผล่มาคอมเมนต์แซวว่า พี่อยู่เป็นนะเนี่ย งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับเอ็นดูแบมแบมสุดๆ เพราะก็แซวหมดไม่สนลูกใครไปเลยค่ะ พี่แบม ฮ่าฮ่าฮ่าแบมแบม แหมแหมแหมน้องแบม เมื่อวานแบมยังขอหอมเลยนะ จำได้ แล้วน้องแบมล่ะ รู้จักคำนี้ด้วย แบม แซวหมดไม่สนลูกใคร เริ่มสนิทกันแล้ว